คลิปนี้พี่จะมาพูดถึงเทคนิคและการเตรียมตัวยังไงครับเพื่อให้ทำข้อสอบให้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับเพราะมีน้องๆหลายคนเนี่ยที่คะแนนบางวิชาครับไม่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำทำให้ไม่สามารถเลือกคณะในมหาลัยปิดได้นะครับจะขอยกตัวอย่างนะครับวิชาเลขซึ่งเป็นวิชาที่คนส่วนใหญ่จะมีคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำครับทำให้เลือกคณะไม่ค่อยได้นะครับวิชาเลขนะครับจะมีข้อกา ยี่สิบห้า ข้อและข้อเติม ห้า ข้อนะครับข้อเติมพี่ตัดทิ้งเลยถ้าคนที่ทำไม่ได้ข้อเติมก็จะทำไม่ถูกอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อกามี ยี่สิบห้า ข้อข้อละ สาม คะแนนนะครับ เจ็ดสิบห้า คะแนน ภายในข้อสอบ ยี่สิบห้า ข้อนะครับอยากให้ทำข้อสอบให้ได้สัก ห้า ข้อนะครับส่วนอีก ยี่สิบ ข้อที่เหลือเนี่ยมั่วเพราะฉะนั้นเวลาเรามานั่งคำนวณคะแนนนะครับยี่สิบ ข้อที่น้องมั่วครับมีโอกาสถูกอยู่ที่ประมาณ หก ข้อนะครับโดยเฉลี่ยเรามานั่งคำนวณคะแนนกันนะครับข้อที่น้องทำได้น้องจะได้ประมาณ สิบห้า คะแนนนะครับส่วนที่ข้อที่น้องมั่วน้องก็จะได้มาประมาณ สิบแปด คะแนนนะครับพอรวมๆคะแนนแล้วน้องก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ที่น้องสามารถยื่นมหาลัยอะไรก็ได้นะครับการที่น้องจะทำข้อสอบให้ได้ ห้า ข้ออันแรกที่น้องจะต้องทำก็คือต้องอ่านหนังสือเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะสอบเข้ามหาลัยแล้วไม่ต้องอ่านหนังสือเลยอยากให้อ่านสัก สี่ถึงห้า บทครับที่น้องคิดว่าสามารถเก็บคะแนนจาก สี่ถึงห้า บทเนี่ยได้แน่ๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับน้องต้องมีคะแนนจากวิชาอื่นที่สามารถมาชดเชยกับคะแนนของวิชาเลขตัวนี้ที่น้องขาดหายไปด้วยนะครับเทคนิคที่เอามาแชร์นี้เป็นแค่ความน่าจะเป็นที่จะทำให้น้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับมันไม่ได้การันตีผลทุกครั้งนะครับทุกวิชาที่น้องสอบนะครับสำหรับคนที่เป็นกังวลว่าอ่านหนังสือไม่ทันนะครับหวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆอันนี้จะเอาไปช่วยน้องได้นิดนึงก็ยังดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบครับผม